สวัสดีครับ ผมไฮนะครับ นายศรุญสธรธนวัฒน์วัฒน์ครับผม ตอนนี้ผลงานนะครับก็มีเป็นหนึ่งในนักแสดงครับ ซีรีส์ TharnType The Series ซีซั่น2ครับผมรับบทเป็นเซอร์รัสนะครับ ก็ character เซอร์รัสเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆนะครับ แต่ว่าเป็นคนจริงจังกับชีวิตครับผม บางส่วนคล้ายบางส่วนไม่คล้าย ส่วนตัวชีวิตจริงผมเป็นคนที่แบบ alert ร่าเริง แล้วก็เป็นคน friendly เข้ากับคนง่าย แต่ว่าตัวเซอร์รัสเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูง ไม่เข้าสังคมเลย ซึ่งจะขัดมากๆ แต่พอเวลาจริงจังเนี่ยผมเป็นคนจริงจังกับชีวิต ไอ้ตรงนี้แหละเป็นส่วนที่คล้ายที่สุด จริงๆเป็นคนชินกับกองละครอยู่แล้ว เพราะว่าเคยทำงานในกองละครมาแบบพอสมควรครับผมก็ไม่ได้เคร่งเครียดอะไรขนาดนั้น สิ่งที่แบบเราต้องปรับตัวตรงที่บทที่เราไม่เคยรับมาก่อน บทที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ซึ่งตัวเซอร์รัสเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อนเลย character นี้เราเลยต้องทำการบ้านเยอะขึ้น แล้วก็ research เยอะขึ้นครับ เหมือนเริ่มหนึ่งใหม่ดีกว่า เพราะว่าในวงการวายเราเพิ่งเหมือนเพิ่งเข้าก้าวเข้ามาเลยครับ ดีใจเลย เพราะคิดว่าอยู่แล้ว เพราะว่าซีซั่นหนึ่งอ่ะเขาทำไว้ดีมาก แล้วก็ดังมากๆ เราก็แบบคาดหวังนะว่าซีซั่น2ที่เรามารับเล่นเนี่ย จะต้องแบบดังไงก็ต้องดังสู้ซีซั่นหนึ่งให้ได้แน่นอน มันเป็นความกดดันเล็ก ๆ แต่เราแบบไม่อยากเอาแบบทำให้ตัวเองแบบคิดมากขนาดนั้น เราไปโฟกัสเรื่องการบ้านของเราดีกว่าทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุด คนอะหวีดตั้งแต่เราออดิชั่นด้วยกัน เพราะว่าตั้งแต่ออดิชั่นรอบแรก ผมก็ cast กับไตเติ้ลรอบ 2 ก็เจอไตเติ้ลแล้วก็มาเล่นคู่กันสุดท้ายก็คือ 3 รอบเข้าขากันมากกว่า เพราะว่าเหมือนพอเราเล่นรอบแรกแล้วเรารู้แล้วว่าเราต้องจูนกับน้องยังไง แล้วน้องน้องใหม่ด้วยในวงการบันเทิง ไม่เคยเล่นละครมาก่อนเลยเราก็แนะนำทุกอย่างให้น้องแบบแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ น้องก็ฟังน้องก็แบบปรับตัวได้เร็วอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเยอะไหมเยอะเยอะแน่นอน มีให้แบบแฟนคลับแบบจิกหมอนแน่นอนครับ แต่ว่าจะดุเดือดขนาดไหนนี่อยากให้แบบทุกคนไปติดตามในซีรีส์ครับผมเขินไหมเราเวิร์กช็อปกันเยอะครับเรื่องนี้เอาจริงยังไงก็ไม่ชินพอมาอยู่หน้าเซตหน้ากองทุกคนแบบ ลุมมองเราอย่างเงี้ยยิ่งฉาก NC อะไรอย่างเงี้ย เราก็เกรงเหมือนกันเขาก็เหมือนให้ทำอารมณ์ก่อน ซึ่งก็มีพี่มิวมีกัฟคอยแบบเป็นที่ปรึกษาสำหรับเราสองคนเพราะว่าเหมือนเขาเคย NC หนักกันมาก่อน เราก็อยากรู้ไงว่าทำไงให้ไม่เกรงทำไงให้เล่นแบบ จูบยังไงให้คนดูฟินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรึกษาพี่มิวกับกัฟมีจูบจริงครับ take เดียวผ่านไหม มีมากกว่าหนึ่ง take อะ คาดหวังไหมคาดหวังครับแต่ก็แบบอยากให้คนดูแล้วมีความสุขแล้วดูแล้วแบบอยากให้ทุกคนฟินจิกหมอนอะไรอย่างนี้มากกว่า พี่มิวกับกัฟนี่คือกันเองมาก เล่นอะไรอย่างนี้ปุ๊บแล้วพี่มิวคือเป็นคนปั่นมากคอยแกล้งคอยนู่นคอยนี่แต่ว่าพอหน้าเซตจริงๆเขาก็ตั้งใจทำงานมีสอนเราครับแนะนำและอย่างหนึ่ง เราถามเขาเขาก็บอกเขาไม่กักอะไรเลย ก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะให้เป็นซีรีส์ The Boy Next World เนี่ยแหละครับเซอร์รักกับผู้กันอยากให้ออกมาทุกคนให้ได้ดูอะไรอย่างนี้อยากให้ทุกคนแบบอยากให้เห็นว่าเอ้ยลูกคู่ขนานที่อ่านในนวนิยายเนี่ยออกมาเป็นภาพยนตร์เนี่ยออกมาเป็นหนังออกมาเป็นตัวละครชีวิตจริงเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็มีโปรเจกต์เขาเรียกว่าละครอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะถ่ายทำอยู่ก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้รับชมด้วยครับ TharnType The Series ซีซั่น2นะครับผมก็อยากจะฝากด้วยนะครับทุกวันศุกร์นะครับเวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีทางช่องวัน 31 นะครับผม ก็เป็นธุรกิจครอบครัวมากกว่าก็คือร้านกุ้งอบวุ้นเส้นลงเรือนะครับอยู่ข้างหลังผมเลยอยู่ใต้สะพานตลาดพลูนะครับมาไม่ยากมา BTS มาลงตลาดพลูแล้วต่อด้วยวินมอไซค์หรือแท็กซี่ก็ได้นะครับร้านเปิดทุกวันนะครับยกเว้นวันจันทร์นะครับเปิดเวลา 4 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับผม เข้าร้านบ่อยไหมเมื่อก่อนบ่อยแต่ตอนเนี้ยพอเราถ่ายละครด้วย เรื่องคิวงานเราอาจจะมาดึกๆอะไรอย่างเงี้ยครับมาช่วยแบบมาแบบแบ่งเบาภาระให้ป้าให้ม้าอะไรอย่างงี้ด้วยฝากด้วยนะครับทั้งละครทั้งซีรีส์แล้วก็ธุรกิจส่วนตัวของไฮนะครับอยากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้ไฮเอ็นดูไฮเยอะๆนะครับแล้วก็ผมจะทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะครับอยากจะพัฒนาตัวเองเป็นของขวัญให้ทุกคนนะครับผมฝากด้วยนะครับ